โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับ ใส่รูกว่าแน่ๆเลยนะครับตัวนี้ เต็มกระติกนะครับ ดูไซส์นะครับ นี่เลยนะครับใส่ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับ Fish Hunter อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาตกปลากดเหมือนกันครับผม เราก็มาตก แม่น้ำเดียวกันกับอาทิตย์ที่แล้วนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาข้างบนหน่อยนะครับ เห็นมีตัวอยู่เลยขึ้นมานะครับ มาตกอีกรอบนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ บ่ายสามแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตกทั้งคืนนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าอีก ถ้าได้ตัวใหญ่ๆก็ให้ท่านผู้ชมชมนะครับกลางคืนด้วยนะครับ ยังไงก็ ลงดูเลยดีกว่าครับ หมายแรกของวันนี้นะครับ เราจะขึ้นไปข้างบนอีกนะครับอันนี้เห็นมีกอไผ่อยู่นะครับตรงนี้ ก็เลยแวะมาตก หมายแรกก่อนนะครับ ตกแค่คันเดียวไปก่อนนะครับ ผมสังเกตดูแล้วเวลาตกปลากดอะ ตกคันเดียวดีที่สุดเลยนะครับ มันไม่มีผิดพลาดเลยนะครับ มีตัวอยู่นะครับ โอ้ ปลากดเหลือง ไซส์เล็กๆมาแล้วครับ ตัวแรกตัวแรกครับตัวแรกของวันนี้ครับ โอ้ ตัวเล็กๆเขาต่อเลยครับ นู่นนะครับ <laughs> ติดไม้ด้วย ปลาหลุดไปแล้ว ครับตรงนี้ก็มีแต่ตัวเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราขับเรือขึ้นไปข้างบนอีกนะครับ ครับอันนี้ก็ขยับขึ้นมาข้างบนหน่อยนะครับเจอกอไผ่อีกแล้วนะครับ ลงดูตรงนี้บ้างนะครับ ประสังเขาว่าอะไรนะครับ ครับตรงนี้ก็เงียบเลยนะครับ เดี๋ยวขับเรือขึ้นไปข้างบนอีกนะครับ เมื่อกี้ลงดูตามกอไผ่ไม่เจอนะครับตรงนี้มาลงดูตามหญ้านะครับอันนี้ขับขึ้นมาข้างบนหน่อยนะครับ มีแต่ตัวเล็กๆนะครับ ตัวใหญ่ยังไม่ตื่นนะครับ รอสักพักหนึ่งมาแน่ครับ โอ้ ปรากฏติดอยู่เฉยๆแล้วครับตัวเล็กๆครับ ยังไม่เจอตัวใหญ่เก็บไว้เรื่อยๆนะครับ มีแต่ใส่เล็กๆนะครับ ไม่อยากวัดแล้วครับ ดูแล้วครับใส่เล็กๆนี่นะครับ ก็กินได้อยู่นะครับ สวยอยู่ครับ ครับไม่มีตัวเลยครับ ใหญ่ไม้กันนะครับ ครับขยับมาข้างหน้านิดนึงนะครับ ยังไม่เจอตัวดีๆเลยนะครับ เมื่อกี้คนข้างๆเขาบอกว่ามีคนมาเล่นไปแล้วนะครับแถวนี้ มีคนมาตกเรื่อยๆเลยนะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ มาอีกแล้วนะครับตัวเล็กครับ ตัวเล็กๆเก็บไว้เรื่อยๆดีกว่านะครับ อ๋อนี่สังขวาสเลยนะครับ มาดูตรงนี้สักรอบนะครับก่อนจะมืดนะครับ เดี๋ยวหลังจากมืดแล้วถ้าได้ ตัวใหญ่ๆเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับผม ถ้าไม่เจอก็เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม สังขวาสอีกแล้วนะครับ ได้อะไรก็เก็บไปหมดเลยดีกว่าครับ ครับแถวนี้ก็ไม่มีตัวเลยนะครับ ลงไปข้างล่างดีกว่านะครับ ถึงข้างล่างก็น่าจะมืดนะครับเดี๋ยว ถ้าเจอตัวใหญ่ๆก็เจอกันครับผม ครับคุณผู้ชม โดนแล้วนะครับกลางคืนนะครับ ผมยังไม่เห็นหน้าเลยนะครับ ตั้งกล้องแบบนึงนะครับ ขอดูหน้าหน่อยดิ โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับ ดูนะครับคุณผู้ชมนี่ ไซโลไซโล ไซโลกว่าแน่ๆเลยครับ โอ้ นี่นะครับคุณผู้ชม ใส่รูกว่าแน่ๆเลยนะครับตัวนี้ สุดยอดเลยครับตัวนี้ ดูนะครับ นี่ครับผม โอเค ลุยกันต่อนะครับถ้ามีตัวใหญ่ๆแบบนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกนะครับผม ครับคุณผู้ชมโดนอีกแล้วนะครับ ไม้เดิมนะครับ กำลังจะย้ายไม้อยู่นะครับ นี่นะครับ ใหญ่อยู่ครับโลครับ ประมาณโลหนึ่งนะครับ นี่ครับ โอ้ย หลุดนะครับ หลุดจากคลิปนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับใส่โลครับ นี่ครับ ไม้เดิมนะครับ กำลังจะย้ายไม้อยู่นะครับ เห็นเงียบๆนะครับ โอเคลุยกันต่อครับ ครับคุณผู้ชม ตัวตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ใส่กลางๆได้มาสี่ห้าตัวนะครับไม้นี้ ไม่ได้ถ่ายนะครับ นี่ก็เกือบโลเลยนะครับ นี่ครับนี่ เห็นไหมครับนี่ครับ เดี๋ยวขึ้นก่อนนะครับ <laughs> ยังจับปากไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับ ใส่รูครับ รูกว่าเลยครับนี่ โอเค ใหญ่ไม้กันนะครับต่อไป ครับคุณผู้ชมได้อีกแล้วนะครับ กลางคืนกินอยู่เรื่อยๆนะครับไม้นี้ก็ได้มาสี่ห้าตัวแล้วนะครับ ใส่เกือบโลหมดเลยนะครับ อันนี้ก็โชว์ตัวหนึ่งนะครับ นี่ก็จะใหญ่หน่อยนะครับ ดูนะครับ ใส่โลเลยใส่โล ใส่กิโลเลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ มันกินดีอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไม่ถ่ายวิดีโอแล้วนะครับ มันรบกวนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ผมจะ ส่งผลงานให้ดูนะครับ พรุ่งนี้เช้าได้เท่าไหร่ ส่งผลงานให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ใส่โลครับ โอเคครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยวผมจะตกต่อนะครับ ครับสวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเช้า แล้วนะครับ ผมยังไม่ได้นอนนะครับวันนี้ เมื่อคืนปลากินดีนะครับ ดูเลยครับ นี่ไงบอกแล้ว โอ้ ไซส์เล็กๆเอง <laughs> กินตั้งแรงนะครับ <laughs> ใส่สวยอยู่ครับ ตัวแรกของตอนเช้านี้นะครับ ไม้นี้มีแต่ไซส์เล็กๆเลยนะครับ เดี๋ยวย้ายไม้กันดีกว่าครับ ตอนเช้าเช้าอยากให้ท่านผู้ชมเห็นตัวใหญ่ๆสักตัว นะครับ ครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับ ผมก็เลยมา ให้คุณผู้ชมดูหมายสุดท้ายของวันนี้นะครับ กลางวันมันตัวหาตัวยากเลยครับไม่มีเลยครับเมื่อกี้เราตกลงไปข้างล่างนู่นแล้วครับ ตัว ไม่มีเลยครับ ยังไงก็หมายสุดท้ายของวันนี้ลงดูครับ ไม่กินก็กลับบ้านนะครับ โอ้ โยนแล้วโดนเลยครับคุณผู้ชม หมายสุดท้ายโชคดีเลยครับ ที่ตัวไม่ใหญ่ครับ นี่ครับ ไม่เล็กมากนะครับโอเคใช้ได้อยู่ครับ ตัวนี้เลยครับคุณผู้ชม โอ้กินดีครับ ใส่เท่ากันเลยครับ นี่ครับ โอ้ไม่สุดท้าย มีตัวให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับกลางวันนะครับ ตัวนี้เลยครับ โอ้ ไม่สุดท้ายโคตรมันเลยครับ จะมีไซส์เล็กๆนะครับนี่ครับ ไซส์ใหญ่ๆแอบอยู่ข้างในเลยนะครับมันไม่ยอมออกมาข้างนอกเลยนะครับ ได้อีกแล้วครับตัวเล็กๆ ห้าตัว ไม่สุดท้าย ครับมีตัวเล็กๆอยู่ติดเชือกตลอดเลยนะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้แล้วกันนะครับ ครับคุณผู้ชมตัวนี้ก็ได้เวลาจะกลับบ้านแล้วนะครับ แต่กลางวันนะปลาไม่ค่อยกินกินก็มีแต่ตัวเล็กๆนะครับแต่กลางคืนโคตรมันครับวันนี้ เมื่อคืนนะครับ ได้เยอะอยู่นะครับ ยังไงก็วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันอาทิตย์หน้าครับผม เรามาดูผลงานปลาของเราดีกว่านะครับ ทั้งหมดนะครับ นี่ นี่ครับผลงานเต็มแล้วครับ เต็มกระติกนะครับ ข้างบนมันก็มีตัวเล็กๆนะครับข้างล่างมีตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับกลางคืน ใส่โลกว่าโลครึ่งอย่างนี้ก็มีนะครับข้างล่างนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ดูไซส์นะครับ อย่างนี้เลยนะครับใส่ มีแบบนี้หลายตัวนะครับข้างล่างครับ ข้างล่างนี้เลยนะครับ ปลากด ถ้ามีตัวก็ได้เยอะนะครับมันครับ นี่นะครับ ยังไงก็เจอกันอาทิตย์หน้าครับผม สวัสดีครับ